นิสชอปชัวร์ระยอง รถสวยถูกและดีมีประกันสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูที่เต็นท์นิสชอปชัวร์ระยองนะคะ วันนี้หนูมาพร้อมกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดา ปี 2019 ตัวพรีเมียมพลัสสีส้มสวยสดใสคันนี้เลยค่ะ แถมฟรีกันไปเลยจ้า แม็กและยางใหม่ขอบ 18 มาดูรอบคันกันเลยจ้า รอบคันนะคะ สวยสะอาดสีส้มสดใสมาก แม็กและยางใหม่สุดคุ้มจริงๆค่ะ ผ่อนสบายอยู่ที่ 9,339 บาทจ้า ภายในนะจ๊ะหรูหรา สะอาดสะอ้าน เบาะหนังกว้างขวางมากจ้ะขึ้นลงสะดวกสบาย โอ้โห ขายเองก็อยากได้ไปใช้เองแล้วจ้ะแม่ สวยจริงๆจ้า มาจ้ะ100 เดียวนะจ๊ะ เอกสารครบรับรถไปเลยจ้ะ เงินดงเงินดาวไม่ต้องใช้เก็บไว้ในกระเป๋าอุ่นๆไปเลยจ้ะ มีรับประกันเครื่องและเกียร์ด้วยนะจ๊ะ 2 ปีด้วยจ้ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ทักมาที่เพจนิสชอปชัวร์ระยอง หรือจะโทรมาก็ได้จ้ะที่เบอร์ 094-973-9999 อย่าลืมติดตามหนูนะจ๊ะ ช่องทางติดตามนะคะ TikTok ค่ะ YouTube จ้า แล้วก็ยังมีเพจนิสชอปชัวร์ระยองนะจ๊ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยจ้ะ สอบถามอยากได้รถคันไหนมีรถที่เลือกมากกว่า 200 คันค่ะ ถือเงินมา100 เดียวรถสวยถูกและดีจ้า